สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆจ๋ากลับมาแล้วนะคะสำหรับ4นอยของเรานะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะ รอบเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ มาเริ่มกันใหม่นะคะพี่ๆจ๋า ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็จะมาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูตัวเด่นกันเนาะแล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอดไลน์ตามนี้นะพี่ๆจ๋าแอดมาแล้วก็ส่งสติกเกอร์มานะคะ เดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มเพราะว่าวันที่ 14 นะคะ10 14 15 16 17 18 แอดกับต่างจังหวัดเนาะอาจจะไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ แต่ว่าก็ดูก่อนดูอีกทีก่อนนะคะ ถ้าหาแอดหน้าช่องไม่เจอก็ตามไลน์นี้ได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าเข้ากลุ่มฟรีเนาะในกลุ่มมีแนวทางของแอดคนเดียวนะคะ ตั้งแต่หุ้นด้วยเนาะหุ้นรอบแรกก็คือลาวเอ็กซ่ายาวถึงดาวโจนส์เลยนะคะ รัฐบาลไทยแอดลงให้ตั้งแต่วันที่ 6 แล้วเนาะ ลงให้ตั้งแต่วันที่ 6 แล้วนะคะถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ในกลุ่มได้เลยนะคะ มาตามต่อกันที่ตัวเด่นในสูตรเม็ดเดียว เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋าขอแค่คนละไลค์นะคะ คนละไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ มา สำหรับตัวเด่น เด่นของแอดในวันนี้นะคะ ให้เด่นไปที่1 7 9นะคะ ให้ไปที่179ลุ้นได้4นอยเนาะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะสำหรับตัวที่แอดให้รูดนะคะ รูดที่7นะคะรูดที่7เดี๋ยวเรามารูดที่7กันนะคะ เดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ70 71 72 73 74 75 76 77 78แล้วก็79นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันเนาะว่า จะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับในสูตรเม็ดเดียวนี้นะคะ หาก มีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอดลงส่งสูตรก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมารวมเนาะเผื่อพี่ๆ FC ที่มารับชมใหม่เดี๋ยวจะงงนะคะสำหรับรูดที่7นะคะ7ที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่70 71 72นะคะ74 76 แล้วก็ 79 นะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ